สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับวันนี้จะมาอธิบายเรื่องลายมือง่ายๆ ให้ได้รู้จักกันนะครับทุกคนคงจะรู้จัก นะครับลายมือบนเส้นลายมือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนเป็นเส้นยังไง วันนี้นะครับ ยื่นมือนะครับ ขึ้นมา และดูที่มือของตัวเอง เส้นชีวิตนะครับ ง่ายๆดูระหว่างนิ้วโป้ง นิ้วชี้ จะมีเส้นชีวิต ตรงนี้นะครับจุดกำเนิดเริ่มต้นของเส้นชีวิตเส้นชีวิตจะลาก ยาวลงมาหาข้อมือ บางคนสั้นบางคนยาวบางคนแตกบางคนเกิดเกาะแน่นอนครับแต่ให้รู้ไว้ว่านี่คือเส้นชีวิตเส้นชีวิตนะครับทั้งสองฝ่ามือข้างซ้ายและข้างขวาเส้นชีวิต จุดกำเนิดแรกคลอดออกมาเรานับตรงนี้เลยนะครับลืมตามาดูโลกคลอดมาจากท้องคุณแม่เส้นชีวิตครับรากยาวลงมาหาข้อมือได้แบบนี้นะครับนี่คือเส้นชีวิต ตามภาพกราฟิกนะครับเกิดมาคลอดออกมา ยาวลงมาเลยเส้นชีวิตบอกเรื่องราวของทุกคนว่าเป็นไงเกิดจากดูว่าแตกเกาะ หรือว่าขาดนั่นคือเส้นชำรุดเส้นชำรุดมีปัญหาทั้งสิ้นนะครับอาจจะแปลความหมายถึงความเป็นอยู่หรือโรคภัยไข้เจ็บเส้นชีวิตนับเรื่องราวจากอายุนะครับคลอดออกมาก็ ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็ไล่เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งนี่คือเส้นชีวิตครับบ่งบอกนะครับสำคัญนะครับเส้นต่อมาเส้นสมอง เส้นสมองจะยาวนะครับออกมาทางกลางฝ่ามือนะครับสั้นบ้างยาวบ้างแตกบ้างเป็นเกาะบ้างหรืออะไรแล้วแต่ฟ้าแล้วแต่ ใครจะได้ออกมาลิขิตมันเป็นยังไงเส้นสมองก็บอกเรื่องราวของวิธีคิดของคนคนนั้น ได้รูปมาเป็นงี้แล้วครับเส้นสมองนะครับ ทั้งเส้นชีวิตเส้นสมองยาวออกมานะครับกลางฝ่ามือหรือว่าสั้นหรือว่าอะไรแล้วแต่แต่ให้รู้จักไว้ว่านี่คือเส้นสมองวิธีคิดการอ่านนะครับเรื่องราวบอกชีวิตของคนคนนั้นนะครับ เส้นต่อมาเส้นหัวใจครับเส้นหัวใจคือนะครับจุดกำเนิดเริ่มต้นมาจากฝั่งนะครับเดียวกับนิ้วก้อย นะครับขนานยาวออกมานะครับใครบางคนสั้นบ้างแตกบ้างเกิดเกาะหรืออะไรแล้วแต่นี่คือเส้นหัวใจนะครับ ยาวออกขนานออกมาบางคนมาทางด้านนะครับเส้นชีวิตย้อยลงมาบางคนพุ่งขึ้นแต่ให้รู้จักไว้นั่นก็คือเส้น นะครับ หัวใจนะครับนี่ครับได้มาแล้วเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจ หากใครดูแบมือมานะครับทั้งสองฝ่ามือมีแค่นี้เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจไม่มีเส้นอื่นแล้วปราศจากเส้นอื่นแล้วนะครับสั้นยาวขีดไม่มีเลยมีแค่สามเส้นนะครับเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจ ข้างซ้ายก็เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจมีแบบนี้ให้รู้ไว้นะครับถ้ามีแบบนี้ สามเส้นแบบนี้นี่คือลายมือกรรมกรหรือลายมือ รากหญ้า แปลความหมายว่าทำเท่าไหร่ ก็อยู่เท่านั้นก็คือ จนรวยนะครับไม่มีโอกาสนะครับที่จะไปร่ำรวยก็มีโอกาสจะอยู่ที่เดิมหรือว่าหมดอยู่ตลอดนั่นเขาเรียกว่าลายมือรากหญ้าหรือลายมือ กรรมกรนั่นเองนะครับมีแค่ สามเส้นตัวนี้เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจจะแตกหรือเกิดเกาะหรืออะไรแล้วแต่แตกเกิดเกาะเส้นใดเส้นนั้นชำรุดเส้นนั้นเสียหายก็แปลความหมายถึงว่าอุปสรรคหรือว่าวิบากกรรมหรือปัญหาที่เข้ามาในชีวิตนะครับนี่เรารู้แล้วนะครับเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจสามเส้นตัวนี้ กรรมกรหรือรากหญ้านะครับนี่คือเส้นเบสิกพื้นฐานนะครับเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจไว้อ่านรากฐานของนิสัยใจคอของคนคนนั้น คนยากดีมีจนหรือแม้กระทั่งคนร่ำรวยยังไงก็ต้องมีเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจแต่คนร่ำรวยหรือคนเป็นเศรษฐียังไงนะครับเป็นยังไงเราจะมาบอกนะครับว่านะครับลายมือของคนที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีหรือว่าชีวิต active ดีดหนีตัวเองจากกรรมกรหรือรากหญ้านะครับต้องมีเส้นพิเศษผมแยกสีเป็นนะครับให้เป็นสีแดงนะครับเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจนะครับจะเป็นเส้นนะครับสีน้ำเงินเราแยกไว้นี่คือกรรมกรรากหญ้าแต่ถ้าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับดีดตัวเองเป็นหัวหน้าคนเป็นความเจริญก้าวหน้าเป็นความรุ่งเรือง จะมีเส้นพิเศษเส้นพิเศษก็คือแปลความหมายว่าเส้นที่เปลี่ยนนะครับให้เรามีการเงินการทองให้เราเป็นชนชั้นหัวหน้านะครับเส้นแรกเขาเรียกเส้นวาสนาเส้นวาสนาดูที่นิ้วกลางนะครับมองลงมามองจากบริเวณนิ้วกลาง ของมือของคนเราจะข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ขอให้มีใครมีสองข้างก็ดีมากนะครับเส้นวาสนาของแต่ละคนขึ้นไม่เหมือนกันนะครับบางคนสั้นบางคนยาวบางคนมีตอนช่วงข้างบนอย่างเดียวหรือข้างล่างไม่มีเลยเส้นวาสนาจะนับนะครับต่างกับเส้นชีวิตเส้นชีวิตจะนับจากนะครับคลอดออกมาคือข้างบนลงมาหาข้างล่างข้อมือนะครับแต่เส้นวาสนานับจาก ตั้งข้างล่างนะครับข้อมือขึ้นไป หยุดอยู่โคนนิ้วกลางนี่คือเส้นวาสนาหรือที่อยู่ของเส้น วาสนาเขาเรียกเส้นพระเสาร์นะครับเส้นพระเสาร์เพราะอยู่เนินเสานะครับเราเขียนเส้นที่ดีที่สุดตามนี้แต่เส้นวาสนามีได้หลายแบบของแต่ละคนหรือแม้กระทั่งบางคนมีได้หลายเส้นนะครับนี่ครับเรียกว่าเส้นวาสนาเส้นที่ดีที่สุดสวยที่สุดยาวนะครับจากข้อมือขึ้นไปถึงนะครับโคนนิ้วกลางนี่คือเส้นที่ดีที่สุดเส้นวาสนานับจากแรกเกิดก็คือจุดเริ่มต้นตรงนี้คลอดออกมาหนึ่งขวบสองขวบสามขวบนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งนะครับอยู่ประมาณนี้โคนนิ้วกลางก็คือตอนแก่ใครจะมีช่วงไหนหรือสั้นหรืออะไรนะครับบางคนมีได้หลายแบบนะครับบางคนเป็นช่วงแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็แปลความหมายว่าช่วงตอนต้นไม่มีก็แปลความหมายว่านับไปสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบหลังห้าสิบขึ้นไปนะครับดีหรือประมาณเส้นสมองเนี่ยอยู่ประมาณสักสี่สิบห้านะครับก็คือช่วงนี้คือตอนแก่เพราะฉะนั้นใครมามีล่าช้าหรืออะไรก็ยังถือว่าสบายตอนอายุมากนะครับหรือว่าในช่วงนี้ตอนต้นยังไม่มีนะครับยังไม่มีก็คืออาจจะแปลความหมายชีวิตกระท่อนกระแท่นยังไม่มีบ้านยังไม่มีรถหรือยังไม่มีความเจริญรุ่งเรืองหลังจากอายุนับไปแล้วมีความเจริญรุ่งเรืองก็คือช่วงนี้นะครับก็แปลความหมายนับจากนี้ขึ้นไปก็ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบห้าขึ้นไปจะได้ดีอาจจะเกิดด้วยความเก่งความฉลาดไหวพริบหรือว่ามีสิ่งที่ดีเส้นวาสนาก็คือทำให้ชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนในเรื่องของการเป็นหัวหน้าคนกลายเป็นผู้นำกลายเป็นในเรื่องของการเงินการทองที่ดีขึ้นแต่เส้นวาสนาก็คือเงินทองจะสวยแค่ไหนจะเก่งแค่ไหนก็คือได้ในเรื่องของการเงินการทองนะครับ เส้นต่อไปถึงจะให้อำนาจวาสนาอำนาจวาสนา นะครับในทางด้านบารมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เป็นหัวหน้าคนหรือว่าปกครองคนนั่นคือเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์ให้ดูนิ้วนางนะครับเส้นอาทิตย์ให้ดูนิ้วนางจะข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ขอให้มีเถอะนะครับ นิ้วนางมองลงมานะครับมองลงมานะครับนั่นคือเส้นเกียรติยศหรือเส้นอาทิตย์หรือเส้นชื่อเสียงจะโด่งดังจะประสบความสำเร็จก็ขอให้มีเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์ที่ดีที่สุดนะครับยาวลงมานะครับนะครับก็คือเส้นอาทิตย์ก็นับคล้ายเส้นวาสนาก็คือนับจากนะครับข้อมือขึ้นไปสุดโคนนิ้วนางนะครับใครที่มียาวตั้งแต่นะครับต้นเลยนี่เขาเรียกว่าส่วนใหญ่ชาติตระกูลหรือว่าบรรพบุรุษหรือคนนามสกุลดังหรือคนมีอำนาจวาสนามาตั้งแต่ต้นชีวิตบางคนเกิดล่าช้าคล้ายกับเส้นวาสนานี่แหละเกิดล่าช้าเกิดอะไรก็คือนับจากอายุตอนนั้นหรือว่าเจอแล้วในเส้นอาทิตย์หรือเส้นวาสนาตอนนั้นขึ้นไปก็แปลความหมาย นับตั้งแต่เวลานั้นอายุเวลานั้นมีบารมีมีวาสนาหรือว่าชะตาชีวิตที่ส่งให้ดวงชะตาชีวิตได้ดีนะครับมาดูนะครับในรูปของเส้น วาสนานะครับเส้น อาทิตย์ถ้าเกิดเป็นอยู่ในรูปของเส้นตรงนี้แล้วชีวิตเป็นอย่างไรมีความประสบความสำเร็จอย่างไรนะครับเขาเรียกเส้นเกียรติยศนะครับ มาดูนะอยู่ตรงนี้อ่ะนะครับอ่ะลองดูนะครับเส้นเกียรติยศนะครับอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นไปส่วนนี้คือเส้นพุทธใครมีเส้นพุทธนะครับมันส่งดวงและใครมีสามเส้นแบบนี้เลยนะครับ วาสนาเกียรติยศพุทธรวมทั้งฝ่ามือนะครับรวมทั้งเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจ เรียกว่า ไฮโซนะครับผู้บริหารระดับสูงนะครับสีน้ำเงินคือเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจใครๆก็มีครับสีน้ำเงินแปลความหมายว่าพื้นฐานแต่ถ้ามีเส้นวาสนาเส้นพระเสาร์นะครับอยู่นิ้วกลางเส้นเกียรติยศอยู่นิ้วนางเส้นพุทธอยู่นิ้วก้อยใครมีแบบนี้นะครับจะสั้นจะยาวขอให้มีพร้อมขอให้มีครบนั่นแปลความหมายว่าผู้บริหารระดับสูงหรือคนเก่งหรือตำแหน่งหน้าที่การงานสูงเส้นอาทิตย์นะครับอยู่ใต้นิ้วนางให้ในเรื่องของเกียรติยศ ความประสบความสำเร็จการมีอำนาจการที่จะทำอะไรตั้งแต่ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ สูง หรือบารมีขีดนิดหน่อยก็ยังถือว่าใช้ได้ละถ้ายาวแบบนี้แปลความหมายว่าชาติตระกูลหรือบรรพบุรุษนะครับเป็นคนดังนามสกุลดังหรือใครบางคนนะครับเส้นแบบนี้นะครับวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธแล้วบอกว่าจารย์ผมไม่เห็นมีนามสกุลโด่งดังเหมือนอย่างใครเขาเลยนะครับต้องบอกเลยว่านั่นคือคุณเป็นอภิชาตบุตรแปลความหมายว่าจะเป็นผู้นำชื่อเสียงความประสบความสำเร็จหรือเกียรติยศหรือนามสกุลดังหรือว่าเป็นใหญ่เป็นโตในวันข้างหน้านะนี่ครับเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธนะครับใครบางคนอาจจะสังเกตบางทีมันอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นรูปแบบนี้มันอาจจะเฉียงเอียงหรือเกิดล่าช้าแต่ขอให้มีจำไว้เลยวาสนาอยู่ใต้นิ้วกลางเกียรติยศอยู่ใต้นิ้วนางเส้นพุทธอยู่ใต้นิ้วก้อยขอให้มีจะสั้นจะยาวนะครับขอให้มองลงมาแล้วเห็นนะครับใครบางคนเป็นขีดเล็กขีดน้อยถือว่านับนับถือว่ามีแต่ถ้าเกิดอย่างนี้ยาวอย่างนี้นะครับให้เห็นแบบนี้เขาเรียกว่าชาติตระกูลหรือบรรพบุรุษหรือคุณอภิชาตบุตรส่งดวงให้เจริญรุ่งเรืองรวมทั้งฝ่ามือทั้งบนฝ่ามือมีถึงหกเส้นแยกสีออกชัดเจนเลยนะครับสีน้ำเงินนะครับเป็นสีพื้นฐานดวงชะตาพื้นฐานก็แปลความหมายว่าใครๆก็มีคนจนก็มีคนรวยก็มีแต่ถ้าเกิดเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธส่วนใหญ่จะมีในระดับผู้บริหารหรือคนเก่งหรือคนที่มีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์บารมีรวมถึงคนที่เป็นคุณหญิงคุณนายคุณท่านคุณเธอได้รับแต่งตั้งจากหัวหน้าจากผู้หลักผู้ใหญ่ชั้นนะครับในชั้นสูงสุดชั้นนะครับเบื้องบนสิ่งต่างๆถือว่า จะได้มีเส้นตัวนี้เหล่านี้วาสนาเกียรติยศพุทธนะครับนี่คือเส้นลายมือที่เราดูง่ายๆและเข้าใจได้ง่ายๆถ้าใครมีสามเส้นเขาเรียกว่ากรรมกรนะครับกรรมกร เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจกรรมกรจะมีอยู่แค่นี้นะครับทั้งสองฝ่ามือเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจกรรมกรหรือรากหญ้าแต่ไม่ได้แปลความหมายว่าไม่มีความสุขต้องเข้าใจก่อนว่าลายมือของคนเราเนี่ยมันแบ่งวรรณะชนชั้นเอาไว้ก็คือชะตาฟ้าลิขิตให้เราเป็นนะครับให้เราเป็นลายมือกรรมกรให้เราเป็นลายมือเศรษฐีให้เราลายมือของสิ่งใดก็แล้วแต่แต่ทุกเส้นทุกอย่างทุกลายมือไม่ได้แปลความหมายว่าไม่ว่าคุณจะเป็นลายมือกรรมกรหรือว่ารากหญ้าไม่มีความสุขไม่ได้บอกนะครับความสุขมีได้ทุกคนทุกลายมืออยู่ที่การใช้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้อาจารย์เอามาให้รู้จักคร่าวๆว่าลายมือเป็นยังไงใครลายมือแบบนี้ส่วนใหญ่จะเศรษฐีหรือว่าคนเก่งตำแหน่งหน้าที่การงานสูงยศถาบรรดาศักดิ์รวมถึงคนไฮโซนะครับนี่คือเส้นฝ่ามือเอามาสอนกันให้เข้าใจแบบง่ายๆแต่มันยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างบนฝ่ามือที่อ่านนะครับเพราะว่าย้อนมันยังมีเส้นแตกเส้นเกาะเส้นมีปัญหาเส้นสั้นเส้นยาวเส้นอะไรแต่ตัวนี้อาจารย์นำมาให้ดูคร่าวๆและเส้นพิเศษนะครับเส้นวีนัสครึ่งวงกลมนี่เป็นเส้นพรสวรรค์สนุกสนานล่าเริงเฮฮาใครที่มีเส้นครึ่งวงกลมแบบนี้เขาเรียกว่าคนร่าเริงสนุกสนานนะครับเป็นคนที่มีนะครับเขาเรียกว่าความบันเทิงอยู่ในตัวหรือความสนุกสนานนะครับมีได้หลายแบบนะครับ ของจริงในลายมือมันจะเป็นแบบนี้นะครับครึ่งวงกลมอย่างเห็นเลยนะครับเขาเรียกเส้นวีนัสพรสวรรค์เส้นห่วงพระศุกร์วงพระศุกร์คนที่มีส่วนใหญ่จะเป็นศิลปินคนสนุกสนานคนที่สามารถที่จะพูดคุยทำสิ่งใดแล้ว มีแฟนคลับมีคนเชื่อถือมีความสนุกสนาน entertain นัก talk นักพูดนักขายนักศิลปินนักร้องความบันเทิงมีแรงดึงดูดนี่เขาเรียกเส้นพรสวรรค์วีนัสครึ่งวงกลมใครมีนะ รูปร่างหน้าตาของจริงจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าบนฝ่ามือปุ๊บก็อาจจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับยิ่งมีเส้นวาสนาเสริมหรือว่าเส้นที่สวยๆเสริมๆยิ่งดีนะครับเพราะว่าเราจะวัดในเรื่องของความแต่ละเส้นแต่ละเส้นมาบวกเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นถ้ามีเส้นวาสนาที่สวยเส้นเกียรติยศที่สวยเส้นพุทธที่สวยแล้วมีเส้นวีนัสวีนัสพรสวรรค์ความมีความเป็นศิลปะศิลปินความสนุกสนาน entertain นะครับเดี๋ยวนี้ก็คือเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์หรือคนที่สามารถสร้าง content สร้างความสุขและได้รับความสนใจต่างๆบุคคลต่างๆนะครับยิ่งประกอบเส้นที่มีเส้นวาสนาที่สวยเส้นเกียรติยศที่สวยเส้นพุทธที่สวยเป็นแบบนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะเขาเรียกว่าเหมือนกับการเพิ่มสีสันเพิ่มชะตาชีวิตลายมือของคนเราก็แปลความหมายถึงการคบการเจอการเดินทางไปในสถานที่แห่งใด ก็ขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตที่มีเส้นพิเศษ เส้นวาสนาเส้นกิยศเส้นพุทธอาจจะอยู่ในรูปของระดับผู้บริหารระดับสูง หรือคนรวย คนมีการเงินการทอง ผู้ที่สามารถที่จะเสกเนรมิตคิดพูดคุยสิ่งต่าง และมีความให้คนแบบเขาเรียกว่าสนใจตอบรับในเรื่องของธุรกิจ business ของท่านนะ